โอ้คนไทยกุกมา มาที่ไหนออก อู้
มันก็อยู่ใส่อยู่ข้างใน อยู่เหงาไหม
โอ้นี่นี่สวยสวยแข็ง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  ฝรั่งเป็นขี้เหนียว
สวย
Voilà.
ผึ้งเกาลัด
โอ้เมีย
สวย เน่าไหม ตัดออก
เอา
เน่าไม่เอางั้น
ให้ประมาณใหม่ โอ้คนไทยได้ดีดี
ตาดีอะ
โอ้สวย
นี่อีก
โอ้อีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอกทุกคน นี่ อีกหนึ่งดอก อืมสตัดแล้วกระปุด
ไม่เอาทั้งนั้น
นี่สวยขนาดนี้ อันนี้โอเค
สวย เคาะทำไมต้องเคาะเอารู้
นี่เป็นเสีย เขากัดเลี้ยวมาเล่นกิน
กัดขาดูดิ เอาแรงตัดกัดออกเออ ขาขาสวยไหม
นิ่ม
โอเคไม่เอา
ๆ <laughs> คนไทยเก็บไปยัง
<laughs> ดอกน้อย
ดอยดอกน้อยน้อย ดอกน้อยน้อย
ๆนี่ดอกหนึ่งดอกใหญ่
โอ้อันนี้เป็นสวย ดอกใหญ่
ล่างตาดีดี
ๆ
เสียงหัว
<laughs> ได้แล้ว อะไร
สวย
อ๋อสวย สวยนัมเบอร์หนึ่งสวย
สวยนัมเบอร์หนึ่ง สวยนัมเบอร์หนึ่งฝรั่งก็ตัดขาดี
ๆเนี่ยผมเป็นไอ้เหี้ยเป็นเนม
เป็นแมลงก็เอาออกมันแมง
ไม่เอาไปที่บ้าน
อือฮะ สวย
คนไทยเยอะๆขนาดนี้ นี่ นี่
โอ้ยหลาย เห็ดเพิงเกาลัดเหรอจ้ะหลายหลาย
นี่ด้วยเก็บไหม
อันนี้ไม่เอา
นี่ไม่เอา good
ไม่เอาเห็ดผึ้งขาแดง
<laughs>
เอาแต่ เห็ดผึ้งเกาลัด
นู่นด้วยคนไทยโอ้ยไม่ได้
โอ้นู่นน่ะอีก
ยานู่นน่ะนู่นน่ะ
ตัดเอาตัดเอาเลยจ้ะ เต็มตะกร้าล่ะ
นู่น
นี่เต็มตะกร้าแล้วฝรั่ง
เนี่ยเต็มตะกร้าคนไทย
เพิงเกาลัด เยอะมาก
เต็มตะกร้า
พอเห็ดเพิงหวานแต่ว่าดอกใหญ่อะจ้ะ
โอ้ คนไทยเห็นดีๆอู้สวยขนาดนี้
สวยไหม
อย่าว่าทำสะ
คิดว่ามันแก่แล้วนะ
นี่
โอเคสวยอยู่
โอ้
ตัดใส่ข้างในอันเก่าแล้วก็ปิด รูไว้ด้วย
หนาวนิดเดียว gut โอ้คนไทยนั่นแหละอู้ แข่งขนาดนี้ มาโรน
เห็ดผึ้งเกาลัด เห็ดผึ้งเกาลัด
เห็ดผึ้งเกาลัดเถียว่าคนไทย
เห็ดมันโล้นหน่อยจ้ะ
นู่นด้วยสองอัน
นี่อีกสองอัน สองดอก
อ๋อนี่สวย อ๋อนี่สวยด้วย
อืม นะฝรั่งมาเก็บ สายเพเห็ดเพิงหวาน ใหญ่สวยมากมันเขาอยู่แบบไหนอยู่ในป่า
โอ้คนไทยเห็นที่ไหน ทำไมก่อนออก
วาดเนาะ เอาไม้ออกก่อน <laughs> นี่ได้เหอะ
โอ้ โอ้โหแข็งแข็งโอ้อ้วนด้วยเนี่ย โอ้โห
อ้วนด้วยเมียสัน <laughs> เมียคุณนั่นแหละอ้วน
โอ้โหไม่ได้ทำออกโอ้ ไม่รีบคุมเฮีย บาด
ถ่ายรูปหน่อยดิถ่ายรูปหน่อย
อันนี้ผมตัดนิดเดียวใหญ่อะ
ตัดเล็กๆนี่ทำเป็นโครงที่สวย
เฮีย
ขาอ้วนขาสวยตัดนิดเดียว มันไม่ขาวข้างในน่ะ ตัดใหญ่ไม่ได้ ขาสวยตัดดีๆ
โอ้เป็นเข่ง
แข็งอะ
Yeah.
โอ้สวยจ้ะโอ้งาม เอาฝุ่นปัดด้วยขูดขูดเอออย่างนั้นแหละ โอ้สวยขนาดนี้
แข็งแข็ง
เกิดสวยเนาะ ใหญ่ด้วย
สวยขนาดนี้ Meine Freunde, schönes großes Exemplar. บาท มีตาขนาดนี้มีขนาดนี้มี
ตาดี
Marone.
เห็ดเผิ่งเกาลัดเนี่ย ดอกใหญ่สวยเนาะ
Hm? แค่นี้อยู่ โอ้
ฝรั่งหลุดมือข้างในดอกหนึ่ง
นี่
ใช้ได้ไหมดอกนี้สวยไหม
อันนี้ดูก่อน
สวยไหม
โอ้เป็นแข็งมาดูก่อน โอเค
สวยตัดเลย ตัดขาออกเลย
นี่คนไทยมิก
โอ้ สวย
โอ้มาโรน
สวยเนาะ วันนี้ดอกนึงเนี่ยเตะ เตะเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย
อืม อันนี้สัตว์ก่อน
สวย
นู่นนู่นนู่นคนไทย
อยู่ข้างล่างใบ <laughs> ข้างล่างใบหญ้านะ
จะสวย
ให้เผิ่งเกาลัดนี่ออกหลายหลายจ้ะ
ฝรั่งจะแล้ว
เนี่ย เห็ดเผิ่งหน่อย
นี่ น้อยน้อย น้อยน้อยสวย แต่คนรวยหนึ่งหนึ่งวันเป็นเสียเร็ว
ฝนตกเปียก แมงกินเนาะ
เนี่ยแมงกิน
ขานิ่ม
โอ้โห
เพราะอากาศหนาว
เป็นขี้เหนียวคนเล็กๆหัวแมว
โอ้ยเถ่าแล้วเนาะ เถ่าแล้วจ้ะ ไว้นี่ละ
ไม่นี่เลย
เดินฝั่งนี้ ทางหาทางเขาป่า <laughs> ก็เฮ็ด
นี่มีลูกดอกทุกคน
ทางหวานดอกใหญ่อะจ้ะ
อย่า
โอ้โอ้จะล้มนั่งให้ดี
แข็ง บาด
ตาดอีกแล้วฝรั่ง
คาเซ่ขนาดนี้ โอ้แข็งแข็งนะมาหนึ่งโอ้โหคนไทย ตัดนิดเดียวที่เป็นเสีย แค่นี้ <laughs> ฝรั่งยิ้ม
เห็ดอีหยังนี่จ้ะ แม่นเห็ดนางรมบ่จ้ะ เห็ดนางรมแม่นบ่จ้ะ ไทยบ่รู้จักไหมจ้ะนี่จ้ะ แม่นบ่จ้ะหลายหลาย พุ่นอีกจ้ะ
พูนนู่นพูนอีก
เออพุ่นอีกฝรั่งบอก พุ่นอีก นั่นเห็ดอย่างนออยากรู้ กินได้หรือเปล่า คือเห็ดนางรมเนาะจ้ะเนาะ ที่ก็เจ้าเก็บกันไว้จ้ะ
ฝรั่งเห็นแล้ว
เห็ดผึ้งหวานเหรอ
ว้าว้าว้าอย่าลง
มามามาว่าสันผงเมีย เดี๋ยวไป
เล็กๆน่ารักด้วย
โอ้โอ้โอ้จะดม ฝรั่งตาดีดีแล้วจ้ะ หาเห็ด
เน่ คนไทยหัดดีๆเฮีย
ฝรั่งกับตาดีกว่าคนไทย เมียตาไม่ดีผัวตาดีฝ่า ดอกสวยด้วย
นี่ทุกคน
สวย
สวย
เห็ดขอนสนหลายหลายด้วยจ้ะ เห็ดขอนสนขึ้นเต็มเลยจ้ะ แล้วคนไทยพอละจ้ะที่ข้างล่าง โอ้ฝรั่งพอจ้ะ สวยมากโอ้ย
ได้เลยเหรอฝรั่งอะ
นิดเดียวแก่เนาะเราไม่เห็น
นี่เที่ยวเกอีกหนึ่งวันเป็นเกแล้ว
อืม
โอ้ กูดกูดกูดแข่งอันนี้มาทำสะอาดเกด้วย เข้ามาตรงออก
สวย
สวยขนาดนี้
กำลังพอเลยจ้ะ
ได้เลยคนไทยอะ
ดอกใหญ่ๆ อ่ะกำลังเก็บเลย
เก็บเลย ทุกคนเป็นแข็งไหม แข็ง
ทำไมต้องเคาะหัวด้วยรู้ จับขาดูก็รู้ว่าแข็งไม่แข็ง
อ๋อแข้งขา เนี่ยแข้งขาโอ้
ปัดฝุ่นก่อนค่อยตัดนะปัดฝุ่นปัดแมลงอะไรออกก่อน เออ สวย
นี่อีกหนึ่งดอก ช้าๆคนไทย นี่ด้วยเล็กๆแต่ปิดตาปู โอ้คนไทยกูมา นี่ด้วยคนไทยตัดทั่วๆแต่ไม่ตัดที่ผมที่ผมทำวิดีโอ เฮียคนไทยเฮียเล็กๆโอ้
ไม่เอา
ไม่เอาโอเคไม่เอา อีกหนึ่งดอก
อืม อืม
อืม คนไทยดัดลายลายดอก
<laughs> แต่หลายๆดอกไหมไม่ลง
ฮ่าฮ่าฮ่าทั่วทั่ว เออสวยขนาดนี้คนไทยอะ ลายลายดอก
สี่ดอก นี่อีกดอกหนึ่ง
ทุกคน วันนี้กับฝรั่งโชคดี ได้ตะกา เห็ดเพียง und หนึ่งตะกาโรมิด
อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดกับเห็ดกับเห็ดขอนสน อันนี้เห็ดผึ้งหวาน
Hallo meine Freunde, heute habe ich ein bisschen Glück gehabt, habe einen kleinen Korb Steinpilze und einen kleinen Korb
มาลง
Maronen äh, und Hanimat. นี่ทั่วทั่ว โอ้คนไทยเก็บ
ดอกสวยๆ
ตกสวยๆอะคนไทย นี่เก็บก่อนคนไทยเก็บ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 ก่อน
โอ้ขาไม่แข็งเลย
เก็บนี่รวมิต นี่ jawohl คนไทย นี่มีด้วยสองอัน นี่ นี่
นี่ฝรั่งตาดีว่ะ
นู่น jawohl คนไทยมีทั่วทั่ว นี่ด้วย
เน่า
นู่นสองตัว
สองดอก
สองดอก
นี่อันนี้ก็
ดัด
แมว
นั่นนู่นอีกสองดอกคนไทย
เหนื่อยตัดแล้ว
ตัดตัดตัดเก็บเก็บเก็บ ใครเอาเก็บตัด
แม้ใครเอาตัดเก็บ อันเวลากินนะใครกินเยอะ
ฝรั่ง
จะเหยียบนิดเดียว
เออทั่วทั่วมีเยอะ
เห็ดเห็ดอันเกาลัดหลายจ้ะ ตัดทั้งสี่เลยเมื่อย โอ้เน่าจ้ะไว้นี่ละ
No นู่นมีด้วยคนไทย นู่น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  นี่
โอ้เดี๋ยว
สามตอกสี่ตอก
ใส่ตะกร้าก่อนเต็ม
นี่ที่นี่มีเต็มทั่วทั่ว เฮ้ย ดู
ช้าเหนื่อย
เป็นดีไหม
อันนี้ดีอันนั้นไม่เอานะไม่เอาเอาแค่นี้
สองอันไม่เอา นี่มีเยอะๆทั่วทั่วคนไทย
อืม
เล็กๆแต่ปิตาปู ที่ไหนอีก นี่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 จัก
โอ้ยใครเหยียบ เหยียบ
ฝรั่งเหยียบ
เหยียบเอง <laughs> เหยียบเอง
นี่คนไทยนี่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 แต่ปิตาปู นี่
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยตัดแล้วนะ
อย่าหน่วยคนไทย เออ
มันอีก
นู่นอีกแต่ปิตาปูเล็กๆสวย
ตัดเลย
อีเยโวคนไทยอีกนกเล็กๆอู้หู
พูดอีก
นี่พูดอีก
ไม่เอาละ
เอามาเก็บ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 อีกสองอัน
ไม่เก็บแล้ว
เก็บสองอัน
<laughs> ยังขับไปเก็บ กี่ข้านเก็บเราเหนื่อย
สวยขนาดนี้ไม่เก็บโอ้คนไทย
รู้จักขี้เกียจไหม
คนไทยเป็นขี้เกียจเป็นหน่วยเร็ว คนไทยจันเร็ว ถือสองตะกา ฮ่าฮ่าอีก หยุดไม่ได้คนไทยอะ ฝรั่งมา ทุกคน เหนื่อยขนาดนี้ พักก่อนพักก่อนนั่งก่อน มันมีอารมณ์ ทุกคน ฝรั่งหิวข้าว ทุกอย่างอยู่ที่รถ ไม่มาสักอย่างกินที่ป่า <laughs>
ฝรั่งหิวข้าวมาสักอย่างมันอยู่ที่ป่ามีขนมเอาไหม
เน่ก็ไม่เอานั่งก่อนพักก่อนห้านาที
พักเหนื่อยก่อนห้านาที
อากาศเป็นดีๆแดดมาออก
เห็ด
เห็ดมาออก
เห็นเห็ดไหมนะ
เห็ดอะไร
เห็ดแล้วนะ
เห็ดอะไร
เห็ดผึ้งเกาลัด
<laughs> คนไทยเห็นผึ้งเกาลัด <laughs> เก็บหยุดมาได้ฮะคนไทย
หยุดไม่ได้
เออนี่ตะกร้าเป็นเต็ม หนักขนาดนี้
กาเต็ม
คนไทย ส่งตะกร้าทุกคน งานของฝรั่งงานของคนไทย ทุกคน ใหญ่ขนาดนี้ สามจอก ได้กินสองจานแล้ว Hallo meine Freunde, ich habe schöne drei große Exemplare. Oh, das gibt wieder was Leckeres zu essen.
<laughs>
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะคนไทย
อืมสวยด้วยเนาะ
สวยด้วยเก่งด้วย
<laughs> ดีใจไหม
ดีใจเก็บไปก่อน
เก็บไว้ก่อนดีใจว่าสันนะ มีขนมมาไหม
เอาขนมเอา
ขนม <laughs> ขนมฝรั่ง
<laughs> กระเป๋าต้นน้ำมันก็เมียฝรั่ง
ฮะ นี่ขนมนี่ก็มี อันนี้ก็มาแต่ขนม
โอ้อันนี้เอาเอาอันนี้เอา เค้ก
ให้ฝรั่งกินนะ
เค้กเค้กเอา
นางเดินมาเอาเลย
เค้กเอา
ถอดอันถอดฝั่งนู้นออกมือนะ
ฝรั่งใส่ตึงเมียใหม่แต่เดี๋ยวนี้ใจกินขนม
มันใส่ถุงมือไหมให้ไปให้ไปใส่ถุงมือไหมจากที่ขนม
นี่กินเค้ก
ถุงมือตัดให้ไก่มันถอดออกอะจ้ะให้มันใส่ถุงมือไหมจากกินขนมมาจ้ะ เป็นหิวข้าวจ้ะให้ไปกินขนมก่อน ใส่ขนม
Freunde, ich setze mal einen Keks zwischendurch und dann geht's weiter.
<laughs> คนไทยเอาขนมใส่กระเป๋ามาน้ำมาจ้ะ แซ่บปะ <laughs> บรรยากาศน้ำ บรรยากาศดีดี
อากาศที่ดี
คนไทยกินขนมมันนี่เดอโช
<laughs> คนไทยกินขนม อากาศที่นี่นั่งที่บ้านห้านาทีพักก่อน
อากาศดีดีมากพี่ป่า วันนี้ไม่รีบเนาะ
ทำอะไรที่บ้านมีคนไทย
<laughs>
ที่นี่อากาศลมสบายสบาย ลมอันใหม่ พักก่อน วิ่งอะไรที่บ้าน กินขนมช้าๆช้าๆมีเวลา <laughs> หลังชอบชอบ ตัวกันใหญ่เข่งเข่ง ดีมากๆ ทุกคน ทีนี้ฝรั่งกับคนไทยไปออกที่บาร์
ไปบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
เหนื่อยแล้ว
สั่งตะกร้าเต็ม
<laughs> ย่างออกจากป่าแล้วจ้ะ เมื่อยจ้ะเมื่อย
ด้วยกันด้วยคนไทยไป
เหนื่อยขนาดนี้ไม่คนไทยภาษา เหนื่อยสิ เศร้าแหบแหบเลย ย่างมาออกอะจ้ะฝรั่งพ่อเห็ด มาเลาะ
<laughs> ได้อีกหนึ่งดอกเฮียสองอันเล็ก
สิไปออกอะจะเลยพ่อเห็ด ดอกน้อยก็ดอกใหญ่
ๆดอกแฟด
ดอกแฝด
แต่ปิดแต่พูดดอกแฟด
อากาศดีดีจ้ะมื้อนี้มีแดด โอ้แบดเบิดฝรั่ง
โอ้โห เป็ดเป็ด
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> แบตหมดแล้ว
<laughs>
สวยๆ